อากาศดีจังเลย เด็กๆดูสิคะช่วยครูแจงดูหน่อยว่าในสวนของเรามีสัตว์อะไรบ้าง
มีนก
ไหน ไหนนก
บินไปทางนั้นอยู่บนฟ้าครับ
อ๋อ แล้วมีตัวอะไรอีกคะ ใครเห็นอะไรอีก
เห็นมดค่ะเห็นมดกับนกครับหนูจี๊ดค่ะผีเสื้อ
มีผีเสื้อ
เฮ้ยมีมดด้วยครับ
แล้วเด็กๆคิดว่าถ้าตอนนี้ เรากำลังอยู่ในป่า
น้องอาทิตย์ออกแล้วค่ะ
เราจะเจอสัตว์อะไร
น้องอาทิตย์ออกแล้วครับสิงโตกับครับสิงโตกับเสือครับ
น้องแนทบอกสิงโตกับเสือ พี่พีล่ะครับ
บอกว่าช้างมันอยู่ในป่า
ช้าง น้องเพลินจะเจอตัวอะไรคะ ตัวอะไรเอ่ย
จระเข้
จระเข้
แล้วก็หนูจี๊ด
หนูจี๊ด น้องเนยนะคะ
สิงโต
สิงโต ต้องมีสัตว์เยอะแยะแน่เลย
ช้างด้วยช้างด้วย
ใช่ วันนี้ครูแจงมี หนังสือภาพสัตว์มาให้เด็กทายด้วยว่าเด็กรู้จักสัตว์ทุกชนิดหรือเปล่า ลองดูนะ ปุ๊บ
ว้าว
อุ๊ย อันไหนคะไหนใครรู้จักอะไรบ้าง
มีลิงด้วยลิงไม่ใช่
ลิง
มีแรดด้วย
แรดด้วย อุ๊ย แล้ว
แพนด้าแล้วก็เสือดาวแม่เสือดาวแล้วก็ลูกเสือดาวแล้วก็มีหมาจิ้งจอกซีบ้าแล้วก็
เด็กๆเก่งจังเลย
โคอาล่า
รู้จักสัตว์ตั้งหลายชนิดแน่
ครูแจงมีอะไรสนุกสนุกมาให้เล่นด้วย ดีไหมคะ
ดีนะ
งั้นเด็กๆฟังกติกานะคะ นี่เดี๋ยวจะมีเสือตัวหนึ่งจ้องมองเด็กๆอยู่ คอยที่จะตะครุบเหยื่อ เด็กๆเป็นเหยื่อ เด็กๆต้องยืนนิ่งๆ ไม่งั้น
ว่าอะไร
เจ้าเสือจะไปตะครุบ เด็กๆก็ต้องเป็นเหยื่อของเจ้าเสือ แล้วเด็กๆก็ต้องมาเป็นเสือบ้าง ดีไหมคะ
ดีค่ะ
ดีนะ พร้อมไหมยังคะเด็กๆพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ
เราไปเล่นกันเลย
เย้
มาสิเด็กๆมา มาสิเด็กๆมา อย่ามัวช้ามาออกกำลัง
เด็กๆได้ยืดเส้นยืดสายอย่างสนุกสนาน
เป็น อุ๊ย ห้ามกระดุกกระดิก
ได้ฝึกสงบนิ่ง มีสติ มีสมาธิ เล่นซ่อนหาแบบไม่ต้องซ่อนก็ได้
อุ๊ย
เพลงหยุดเมื่อไรยืนให้นิ่งสนิท ใครมาสะกิดก็อย่าขยับตัว ต้องไม่เผลอไผลทำใจให้มีสติ
จำได้แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวน้องเนยต้องเป็นเสือบ้าง มาสิเด็กๆมา มาสิเด็กๆมา อย่ามัวช้ามาออกกำลังตุ๊ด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  ดืดดืดดืด กางแขนกระโดดชูมือกางแขนกระโดดชูมือวิ่งหนีกิ้งกือใส่เท้าเร็วจัง เสือมาแล้วอ่ะ
ได้เล่นหลายบทบาท น่าสนุกจัง
ไม่เป็นเสือ
มาสิเด็กๆมาอย่ามัวช้ามาออกกำลัง กางแขนกระโดดชูมือกางแขนกระโดดชูมือวิ่งหนีกิ้งกือใส่เท้าดีจัง เสือมาแล้ว
จับได้แล้ว เป็นเสือ
มาสิเด็กๆมาอย่ามัวช้ามา
เล่นซ่อนหาไม่ต้องซ่อนก็ได้ แต่ควบคุมการเคลื่อนไหว ใช้ความสังเกต ใช้ความมีสติ ตั้งใจควบคุมอวัยวะ หัดควบคุมกาย ไม่ประมาท ฉลาดได้ ง่ายนิดเดียว
ปอปลาตากลม